The Hero คนต้นแบบ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เคยเล่าไปแล้วนะครับว่าสมัยเรียนเรามีเอ่อเรียกว่าสองร่างอะสองร่างสองร่างในคนเดียวกัน วิธีการฝึกตรงนี้อย่างเชี่ยวชาญและชำนาญกิจของดิฉันเนี่ยทำให้เกิดความคิดความคิดหนึ่งขึ้นมา บวกกับอีกความคิดหนึ่งคือว่า สมัยก่อนวงดนตรีต้องเล่นกีตาร์เป็นต้องเล่นเบสเล่นกลอง แต่หันมามองตัวเองแล้วตายแล้วก็ถึงฉันเล่นดนตรีเลยก็ไม่เป็นเลยทำไงดีร้องได้อย่างเดียวแล้วทำไมฉันจะรวมวงแบบที่ร้องเพลงอย่างเดียวยืนกันหลายๆคนไม่ได้ เต้นพร้อมกันร้องพร้อมกันสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการฮิตแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงทำเป็นธีมแบบเนี้ยค่ะทำคอนเซปต์แบบเนี้ยแล้วก็เข้าไปเสนอผู้ใหญ่ทำเพลง ปรากฏว่า ผ่าน หูยตีแตกค่ะกระเทยขากระเทยขาได้ออกได้ออกแล้วค่ะได้ออกเทปแล้วค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องบอกซันนี่เลยว่า ถ้าเธอได้ออกเทปเนี่ยเธอทำให้ฉันอย่างหนึ่งได้ไหมก็คือ อยู่ข้างล่างเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ขึ้นเวทีเธอต้องเป็นผู้ชาย ก็เลยถามว่าแล้วมันทำแล้วได้เงินไหมล่ะคะเขาบอกว่าได้ดิฉันเลยบอกว่างั้นทำได้ค่ะ เงินเท่านั้นที่ซื้อดิฉันได้ <laughs> ก็เลยออกเทปปรากฏว่า สิ่งหนึ่งที่เราทำมาตลอดเวลาคืออยู่บ้านเก๊กแมนมาโรงเรียนแต๋วแตกมันเลยทำให้เราขึ้นไปบนเวทีจึงทำได้อย่างเนียบแนบเนียนที่เป็นผู้ชายนั่นแหละคือที่มาของยูโฟค่ะ เป็นเรื่องที่ที่ต้องบอกว่า ไม่ต้องบอกหรอกครับว่าอาลัยหรือเสียใจแต่อยากจะบอกว่าคือมีช่วงหนึ่งที่ยูโฟเนี่ยคือออกมาใหม่ๆแล้วคนฮิตกันมากเลยรู้จักกันมากเลยกำลังเป็นที่รู้จักกันเพราะว่าเราออกเทปกันในเดือนกันยาปีสามห้านะคะสามห้ากับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเสียชีวิต มันเป็นช่วงเวลาแค่ประมาณ หกเจ็ด เดือนคือแบบแล้วนี่คิดว่ามันมันเร็วเกินไปที่ ที่เพื่อนเราจะจากไปแล้วก็อย่างคือวงเราเพิ่งจะมากันเองเพิ่งจะได้ทำตามฝันที่เราได้ทำกันแต่ว่าเขาเขาเขาเสียชีวิตไปด้วยโรคอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเสียชีวิตด้วยการเจออุบัติเหตุอุบัติเหตุของทางรถยนต์นี่เองทำให้เขาเสียชีวิตก็ก็ทำให้เราช็อกกันไปตามๆกันแล้วก็ ยังไม่คิดว่าวงยูโฟจะได้ก้าวต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าสมาชิกขาดไปหนึ่งคนแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไม่ว่าใครๆก็จะกล่าวขวัญถึงแล้วก็มีการเขียนถึงมีการไว้อาลัยให้กับเพื่อนเราเนี่ย ซันนี่คิดว่าถ้าวงเราจะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้จากการที่เพื่อนเราตายไปคนหนึ่งซันนี่ขอเลือกเพื่อนกลับมาดีกว่าค่ะ แหมคำถามแต่ละอย่างนี่นะคะมันช่างเจาะถึงกึ๋นกระเทยจริงๆเลยแต่อยากจะบอกว่า กว่าจะมีชีวิตถึงวันนี้ได้เนี่ยอุปสรรคเนี่ยคงจะไม่ใช่แค่คลื่นธรรมดาเรียกว่าโต้คลื่นกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหลังจากออกเทปมาเสร็จปั๊บอ้าวเพื่อนเสียชีวิตปั๊บพอเพื่อนเสียชีวิตปุ๊บอ่ะหาคนใหม่ก็แทนกว่าจะหาได้สองปีกว่าๆกว่าจะได้ออกเทปอีกหนึ่งครั้งออกเทปมาเสร็จปั๊บอ้าวมีวงอื่นขึ้นมาแข่งขันกัน เรียกว่าพอเต้นกันไปก็ไม่ค่อยจะได้กันแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบไม่เต้นบ้างใช้ประสานเสียงบ้างก็จะมีชุดมีดีที่ไม่เต้นหรือ วัน ยู โฟร์ นั่นเองชุดนี้จะมีเพลงทนได้ทนไปที่ซันนี่ร้องแล้วก็จะมีการเสนอชิงรางวัลด้วยมีเพลงละลายมีตัวสำรองที่เอานำกลับมาร้องกันใหม่นะคะหลังจากนั้นมาปั๊บพอออกชุดนี้แล้วค่ะเสร็จปั๊บเลยเลยบอกเอาละกระแสเริ่มมาละเราเริ่มออกชุดที่สี่กันเลยดีกว่า ยู โฟร์ มาทำอัลบั้มจนเสร็จปั๊บอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยถ่ายปกเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเสร็จคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ปิดตัวค่ะคุณ เอ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะคะ ทำออกมาเสร็จปั๊บยังไม่ทันถึงอาทิตย์เลยค่ายปิดตัวเพราะฉะนั้นอุปสรรคแบบนี้ ไม่รู้เกิดขึ้นกับใครบ้างแต่เกิดขึ้นกับเราเต็มๆเพราะนั้นชาวคีตาทุกคนก็มีอาถรรพ์ติดตัวกันหมดทุกคนคือไม่มีใครได้ไปออกเทปที่ไหนต่อเลยรู้สึกจะมีน้องอ้อมสุนิสาคนเดียวที่ได้ไปอยู่แกรมมี่แต่ก็ยังต้องไปเป็นดีเจ ไม่มีใครได้ทำเทปที่ไหนอีกเลยมีแต่พี่ออฟพงษ์พัฒน์เท่านั้นเองที่ยังออกคอนเสิร์ตอยู่นะคะซื้อลิขสิทธิ์เพลงเก็บไว้แล้วก็ใช้ออกคอนเสิร์ตนอกนั้นก็ยังไม่เห็นใครเลยฝันดีฝันนี้ก็พิธีกร เออมาจากคีตาทั้งนั้นเลยซันนี่คิดว่า ทุกคนอาถรรพ์หมดเลยนะไม่ได้ออกเทปแต่ว่าเราจะทำให้อาถรรพ์นั้นเลิกไปครับเพราะว่าอีกไม่นานนี้จะได้ฟังอัลบั้มเต็มๆอัลบั้มเดี่ยวของซันนี่ยูโฟครั้งแรกในชีวิตก่อนตายค่ะก่อนตายก่อนเป็นกระเทยแก่ตายซะก่อนออกจากชุดก็ยังดีนะคะ เออ ยิ่งถามยิ่งเหนื่อย ยิ่งฟังคำถามยิ่งสลดใจเพราะว่าจริงๆพอค่ายปิดตัวลงเนี่ยซันนี่ว่าหลายๆคนคงคงเขาเรียกว่าอาการเอ๋อค่ะคงเอ๋ออยู่คงเวอร์เคอร์เวอร์ก็อยู่ประมาณหลายเดือนทีเดียวแต่ซันนี่เผอิญว่าเป็นเป็นนักร้องที่เราร้องเพลงประจำอยู่แล้วร้องเพลงอาชีพอยู่แล้วไม่กลัวปิดก็ปิดปิดปุ๊บ ไปตั้งหลักอยู่แป๊บหนึ่งใช้ความคิดแล้วก็กลับไปทำอาชีพเป็นนักร้องประจำกลางคืนเหมือนเดิมซึ่งหลายๆคนตกใจว่าทำไมถึงกลับไปร้องได้เพราะว่าตอนนั้นดังมากอ่ะคือดังดังจริงๆค่ะไปไหนคือเดินห้างแทบไม่ได้แต่ว่าต้องกลับไปร้องเพลงโดยที่ มีสภาพนั่งรถเมล์ไปร้องเพลงด้วยเพราะว่าพอค่ายปิดตัวรายได้ไม่เข้ารถโดนยึดไปหมด คอนโดเนี่ย ก็โดนยึด บ้านก็โดนยึดติดหมายสงหมายศาลคือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาของสิ่งสิ่งนั้นเอาที่อยู่อาศัยกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงขั้นที่ ต้องนั่งรถเมล์ไปร้องเพลง ข้ามเรือไปร้องเพลงหิ้วกระเป๋าไปถึงปุ๊บร้องเพลงเสร็จวันละไม่กี่ร้อยบาทนั่งเรือข้ามฟากกลับมานั่งรถเมล์ต่อไปร้องอีกที่หนึ่งทำอยู่อย่างนั้นประมาณสัก สองสาม ปี จนกระทั่ง อยู่ตัวจนกระทั่งเรียกว่าอยู่ตัวเพราะว่าสามารถร้องเพลงแล้ว ลูกค้าติดมากเพราะว่าเอ๊ะ อีนี่เขาแกล้งเป็นกระเทยได้เหมือนเนาะ จริงๆแล้วคือไม่ได้แกล้งหรอกค่ะคือดิฉันอยากปล่อยตัวแล้วเพราะว่าไหนๆค่ายก็ปิดหนังก็ไม่มีใครจ้างละครก็ไม่จ้างไปเล่นนะเดินบงเดินแบบงานอะไรก็ไม่มีจ้างเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะดังไปทำไมดังไปดังไปเพื่ออะไรคะ ดิฉันก็เลยต้องเอาตัวเองดิฉันรอดก่อนครอบครัวดิฉันตั้งหลายคนดิฉันก็ต้องเอาปากท้องรอดไว้ก่อนเพราะนั้นก็เลยร้องเพลงเป็นตัวของตัวเองเช่นผมก็เริ่มปล่อยยาว นะคะหน้าเนื้ออยากแต่งก็แต่งเลยเล็บอยากทาเล็บก็ทาเลยแต่งตัวก็อาจจะออกกระเดียดกระเดียดไปนิดนึงแต่ช่วงนั้นเเสื้อผ้าที่แต่งแล้วดูเหมือนเป็นเป็นเกย์เป็นอะไรเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดแล้วค่ะก็เลยแต่งเสื้อผ้าตามสไตล์ที่ตัวเองอยากจะแต่งปรากฏว่าลูกค้าชอบเพราะนั้นวันหนึ่งติปเยอะมากแล้วหลังจากที่ร้องเพลงจากที่สองที่เนี่ยเป็นคืนละ เจ็ดแปด ที่ เดือนนึงทำเงินให้ตัวเองได้มหาศาลเพราะนั้นสามารถที่จะดึงเอารถกลับมาดึงเอาบ้านกลับมาดึงเอาคอนโดกลับมาดึงทุกอย่างกลับมาได้แล้วก็เพิ่มทุกอย่างกลับมาในชีวิตได้จนวันหนึ่งในปีสี่สามเนี่ยแหละค่ะทำให้ทุกอย่างเริ่มลงตัวหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยภาพเราชัดเจนมากขึ้นแต่เขายังเข้าใจว่าเราเนี่ยแกล้งเป็นกระเทยอยู่ หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจคือ ยอมรับโอกาสที่จะไปเปิดตัวให้กับประชาชนชาวไทยได้รู้ว่าฉันเป็นยังไงหรือฉันเป็นใครกันแน่ในรายการเจาะใจค่ะ ไม่รู้สึกอะไรก็เข้านอนตามปกติ แต่ตื่นเช้ามาอีกวันนึงเนี่ยสิคะ มัน มันเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ขายอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เดินลงไปปั๊บทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด มันมีความรู้สึกเหมือนกับ
The Hero คนต้นแบบ